เคยคิดกันไหมครับว่าทำไมกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ถึงต้องเข้าไปลงทุนในบริษัทเหมืองแร่ คือฟังดูแล้วมันเหมือนจะคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องราวเบื้องหลังความร่วมมือนี้ระหว่าง PENTAGON กับบริษัทที่ชื่อว่า MP Materials เนี่ยมันกลับสำคัญกับความมั่นคงของอเมริกาแบบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยเหรอครับ
เรื่องนี้มันน่าสนใจถึงขนาดที่ว่าจิมลิทินสกี้ซึ่งเป็น CEO ของบริษัทเองเนี่ยออกมาพูดเลยนะครับว่ากระทรวงกลาโหมได้แปลเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัท แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เราต้องมองเรื่องความมั่นคงของชาติในมุมใหม่ไปเลย
เอ แล้วอะไรกันล่ะครับ ที่ทำให้รัฐบาลต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ขนาดนี้ทำไมจู่ๆถึงต้องทุ่มเงินมหาศาลลงไปในธุรกิจเหมืองแร่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ
เอาละครับ ต้นตอของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากวิกฤตการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตแร่หายาก ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจธรรมดานะครับ แต่มันถูกมองเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของชาติเลยทีเดียว
ตัวเอกของเรื่องนี้เลยนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าแม่เหล็กแร่หายากครับ พูดให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ มันคือแม่เหล็กพลังสูงที่แบบขาดไม่ได้เลยในเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตั้งแต่ของใช้ในชีวิตประจำวันของเราไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยที่สุด
แล้วมันสำคัญขนาดไหนกันน่ะล่ะครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าที่เราเห็นกันเกลื่อนเมือง เครื่องบินที่เรานั่งเดินทาง ไปจนถึงระบบนำวิถีของขีปนาวุธ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบสุดล้ำ ทั้งหมดที่ว่ามานี้ขับเคลื่อนด้วยแม่เหล็กแร่หายากทั้งนั้นเลยครับ
คุณลิทินสกี้ CEO ของบริษัท ถึงกับให้คำนิยามที่ทรงพลังมากเลยนะครับว่า มันคือวัตถุดิบสำหรับอนาคตของสงครามและ AI เชิงกายภาพ โอ้โห แค่ฟังคำนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่แร่ธรรมดาธรรมดาเลย
และนี่แหละครับคือปัญหาใหญ่เลย เพราะปัจจุบันจีนเป็นผู้ควบคุมห่วงโซ่อุปทานของแร่หายากเกือบทั้งหมด พอต้องพึ่งพาแค่ประเทศเดียวสำหรับของที่สำคัญขนาดนี้นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเอาคอไปพาดไว้บนเขียงเลยทำให้สหรัฐอยู่ในภาวะที่เปราะบางสุดๆ ครับ พอเจอปัญหาใหญ่ระดับชาตินะครับ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีทางออก และสำหรับเรื่องนี้คำตอบของอเมริกาก็คือบริษัทที่ชื่อว่า MP Materials เนี่ยแหละครับ คือผู้ที่จะเข้ามาแก้เกมความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้ สิ่งที่ทำให้ MP Materials พิเศษเลยก็คือ พวกเขาสร้างทุกอย่างให้จบในประเทศตัวเองครับ เริ่มตั้งแต่การขุดแร่จากภูเขาที่ Mountain Pass ในแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงงานสุดไฮเทคใน Fort Worth รัฐเท็กซัส เพื่อผลิตเป็นแม่เหล็กสำเร็จรูป นี่คือการคุ้มคลุมห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย และที่ล้ำไปกว่านั้นอีกนะครับ คือพวกเขายังไปจับมือกับยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เพื่อสร้างระบบรีไซเคิลแม่เหล็กแร่หายากแบบครบวงจรอีกด้วย คือไม่ใช่แค่สร้างความมั่นคงนะครับ แต่ยังมองไปถึงเรื่องความยั่งยืนของโลกด้วย เรียกว่าคิดครบจบในที่เดียวเลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอ้ข้อตกลงที่ไม่เหมือนใครระหว่างรัฐบาลกับบริษัทเอกชนเนี่ยรายละเอียดและรูปแบบของมันเป็นยังไงกันแน่
สิ่งสำคัญที่ CEO ย้ำเลยนะครับก็คือว่านี่ไม่ใช่การเอาเงินภาษีไปอุ้มบริษัทที่กำลังจะเจ๊งนะครับ แต่มันเหมือนการติดเทอร์โบให้กับรถแข่งที่วิ่งเร็วอยู่แล้ว ให้มันเร็วยิ่งขึ้นไปอีก มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้เสียภาษี ไม่ใช่การให้เงินช่วยเหลือแบบให้เปล่าแล้วก็จบไป จริง ๆ แล้วนะครับความร่วมมือในลักษณะนี้เนี่ยถ้าเราลองย้อนดูประวัติศาสตร์อเมริกาจะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ มีตัวอย่างที่คล้ายกันเยอะมาก ตั้งแต่ยุคที่รัฐบาลสนับสนุนการสร้างทางรถไฟครั้งใหญ่ การเร่งต่อเรือในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือแม้แต่การระดมกันผลิตเครื่องบินทิ้งระเบิดในสงครามโลกครั้งที่ 2
แล้วทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยครับมันได้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอะไรบ้าง เรามาดูเป้าหมายที่วัดผลได้และจับต้องได้กันเลยดีกว่า
เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าปัญหามันใหญ่แค่ไหน คือตอนนี้เนี่ยสหรัฐต้องนำเข้าแม่เหล็กแร่หายากมากกว่า 7,000 ตันต่อปี นี่คือปริมาณที่มหาศาลมากนะครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยว่าพวกเขาต้องพึ่งพาจมูกคนอื่นหายใจมากขนาดไหน
และนี่คือแผนของ MP Materials ที่จะเข้ามาแก้ปัญหานี้ครับ พวกเขามีเป้าหมายที่จะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นถึง 10 เท่าเลยทีเดียว โดยตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 3,000 ตันภายในปี 2027 และจะพุ่งไปถึง 10,000 ตัน ภายในปี 2028 ซึ่งมันมากกว่าปริมาณที่นำเข้าในปัจจุบันซะอีกนะครับ และเป้าหมายสูงสุดของภารกิจนี้ก็คือ การแก้ปัญหาการนำเข้าของอเมริกาในปัจจุบันให้ได้ พูดง่ายๆก็คือต้องขจัดจุดอ่อนนี้ออกไปให้สิ้นซาก เพื่อสร้างความมั่นคงที่แท้จริงให้กับประเทศในระยะยาวนั่นเองครับ
เรื่องราวนี้มันไม่ได้จบลงแค่เรื่องแร่หายากนะครับ แต่มันยังสะท้อนให้เราเห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นอีกครับ เป็นภาพที่เชื่อมโยงทั้งโลกธุรกิจ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI แล้วก็บทบาทของรัฐบาลเข้าไว้ด้วยกัน มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือคุณลิทินสกี้เขาเปรียบเทียบความร้อนแรงของการลงทุนใน AI ตอนนี้ว่า มีกลิ่นอายของ Cisco ในปี 2000 ซึ่งเป็นการพูดถึงช่วงก่อนที่ฟองสบู่ .com จะแตกนะครับ เป็นการเปรียบเทียบที่คมคายมากเหมือนกำลังเตือนเบาๆว่า ตอนนี้มันอาจจะร้อนแรงเกินไปหรือเปล่า เขาชี้ให้เห็นถึงเทรนด์ที่เรียกว่า vendor financing หรือการที่ลูกค้าเนี่ยหันมาลงทุนในซัพพลายเออร์ของตัวเองซะเลย ซึ่งมันทำให้เกิดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่มันซับซ้อนแล้วก็เหนียวแน่นขึ้นมาก คล้ายๆกับที่เห็นในวงการ AI ตอนนี้เป๊ะเลยใช่ไหมครับ ที่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ต่างก็ทุ่มเงินลงทุนในสตาร์ทอัพ AI กันเป็นว่าเล่น
และเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อว่า ความร่วมมือในเชิงลึกระหว่างรัฐบาลกับภาคอุตสาหกรรมในลักษณะนี้ จะกลายเป็นโมเดลรูปแบบใหม่ในการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับอนาคตของอเมริกาได้จริง ๆ หรือไม่ นี่คือคำถามที่น่าติดตามกันต่อไปครับ
เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากซะจนกระทั่ง iPhone ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ไปจนถึงความมั่นคงของประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ต้องพึ่งพาบริษัทนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง MP Materials ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเหมืองแร่ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดิมพันเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของอเมริกา ในสนามแข่งเทคโนโลยีระดับโลกเลยทีเดียว
เอ๊ะฟังดูเหมือนเป็นคำถามอะไรตลกๆ ใช่ไหมครับ ว่าของ 3 อย่างที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเลยเนี่ย อย่างสมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็เครื่องบินขับไล่ มันมีอะไรที่เหมือนกัน แต่คำตอบของคำถามนี้นะครับ มันคือส่วนประกอบที่สำคัญแบบสุดๆ ซึ่งเป็นทั้งหัวใจหลัก และในขณะเดียวกันก็เป็นจุดเปราะบางที่อันตรายอย่างยิ่งยวดเลยครับ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าสิ่งที่เชื่อมโยงเทคโนโลยีเหล่านี้ไว้ด้วยกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือต้องเรียกว่าเป็นส้นเท้าของอาคิลิสของโลกเทคโนโลยียุคใหม่เลยก็ว่าได้ครับ เป็นจุดอ่อนเพียงจุดเดียวที่สามารถสั่นคลอนได้ทุกอย่าง ตั้งแต่โทรศัพท์ในมือเราไปจนถึงระบบป้องกันประเทศเลย
แล้วไอ้เจ้าจุดอ่อนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าแร่หายาก หรือ rare earth element ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนวิตามินสำหรับเทคโนโลยีของเรา คืออาจจะต้องการในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าขาดมันไปเมื่อไหร่แล้วก็ทุกอย่างก็คือหยุดทำงานทันที
เราจะเจอแร่พวกนี้ได้ในทุกที่จริง ๆ นะครับ มอเตอร์แรง ๆ ในรถยนต์ไฟฟ้า ใช่เลย นั่นแหละแร่หายาก กังหันลมยักษ์ที่เราเห็นกัน ก็แร่หายาก แม้กระทั่งระบบสั่นในสมาร์ทโฟนของเราเนี่ย ใช่แล้วครับ นั่นก็แร่ยากเหมือนกัน พวกมันคือฮีโร่ที่อยู่เบื้องหลังแบบที่เรามองไม่เห็นในโลกสมัยใหม่ของเรานั่นเอง
และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องมันพีคขึ้นมา ในเมื่อโลกไฮเทคทั้งใบของเราเนี่ย ดันต้องพึ่งพาวิตามินพวกนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนบอกว่าวิตามินเกือบทั้งหมดเนี่ยมาจากร้านยาแค่ร้านเดียว แล้วร้านยานั้นก็คือประเทศจีน
โอ้โห ลองดูที่แผนภูมินี้สิครับ เห็นชิ้นสีม่วงใหญ่ ๆ นั่นไหมครับ นั่นคือส่วนแบ่งของจีนในการควบคุมกระบวนการที่เรียกว่า การแปรรูปแร่หายาก คือมันไม่ใช่แค่การขุดขึ้นมาจากดินนะครับ แต่มันคือขั้นตอนที่โคตรจะซับซ้อน ยุ่งยาก และสำคัญมากๆ ในการเปลี่ยนหินดิบๆ ให้กลายเป็นวัสดุไฮเทค แล้วจีนก็กุมตลาดส่วนนี้ไว้เกือบ 90%เลยทีเดียว
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความเสี่ยงบนกระดาษนะครับ เพราะจีนเคยโชว์ให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมที่จะปิดวาล์วได้ทุกเมื่อ พวกเขาเคยใช้การควบคุมแร่หายากเป็นอาวุธในการต่อรองทางการเมืองมาแล้ว ขู่ว่าจะปล่อยให้โลกทั้งใบขาดวิตามินที่จำเป็น ทันใดนั้น เรื่องนี้เลยกลายเป็นปัญหาความมั่นคงระดับชาติไปในทันที
แต่ก็นะครับ พอมีผู้ร้ายมันก็ต้องมีพระเอก และในเรื่องนี้พระเอกของเราก็คือบริษัทที่ชื่อว่า MP Materials นี่ไม่ใช่แค่บริษัทเหมืองแร่นะครับ แต่คือความหวังของอเมริกา ในการทวงคืนอำนาจควบคุมชะตากรรมทางเทคโนโลยีของตัวเองกลับมา
และอะไรที่ทำให้ MP Materials มันพิเศษนักหนา ก็คือพวกเขาเป็นเจ้าเดียวในโลกตะวันตกเลย ที่พยายามจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองครับ ตั้งแต่ขุดหินขึ้นมาจากดินในแคลิฟอร์เนีย ไปจนถึงการสร้างแม่เหล็กกำลังสูง ที่เป็นหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้าออกมา มันเป็นภารกิจที่แบบโคตรจะยิ่งใหญ่ แต่ก็สำคัญมากๆ
แล้วเขาก็ไม่ได้ทำแบบมั่วๆนะครับ เขามีแผน 3 ขั้นตอนที่ฉลาดมากๆ และวางแผนมาอย่างดี นี่ไม่ใช่แค่การขุด แต่มันคือการสร้างอุตสาหกรรมทั้งระบบขึ้นมาใหม่เลย ทีละสเต็ปทีละขั้นตอน แผนของเขาก็คือ ขั้นที่ 1 เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ดีก่อนเลย คือการขุดแร่ในรูปแบบเข้มข้น เพื่อให้มีเงินเข้ามาและพิสูจน์คุณภาพวัตถุดิบ ขั้นที่ 2 ค่อยๆ ขยับขึ้นไปทำในสิ่งที่ยากขึ้น คือการสกัดแร่ให้บริสุทธิ์ เพื่อทำลายการผูกขาดของจีน และสุดท้ายขั้นที่ 3 คือรางวัลใหญ่สุด ผลิตสินค้ามูลค่าสูงสุดอย่างแม่เหล็กกำลังสูงในอเมริกาเองเลย เห็นไหมครับว่ามันฉลาดมาก คือการลดความเสี่ยงไปทีละขั้นนั่นเอง
แต่ถึงแผนจะดีแค่ไหน ความเสี่ยงมันก็ยังสูงอยู่ดีครับ และตรงนี้แหละครับ ที่พันธมิตรที่ไม่มีใครคาดคิดโผล่เข้ามา นั่นก็คือ PENTAGON หรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐ และพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เขาทุ่มสุดตัวเลย
400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟังไม่ผิดครับ นี่ไม่ใช่แค่สัญญาซื้อของนะ แต่นี่คือการทุ่มเงินลงทุนก้อนใหญ่ จนกระทรวงกลาโหมกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สุดของ MP Materials มันคือการส่งสัญญาณให้ทั้งโลกรู้เลยว่า บริษัทนี้สำคัญต่อความมั่นคงของชาติอเมริกา
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีการันตีอีกว่าจะรับซื้อผลผลิตทั้งหมดเป็นเวลา 10 ปีเต็มๆ ลองคิดดูสิครับ เหมือนมีลูกค้ารายใหญ่สุดๆ มาการันตีรายได้ให้เราเป็น 10 ปี ความเสี่ยงเรื่องการตลาดนี่คือหายไปเลย
แต่หมัดเด็ดจริง ๆ คืออันนี้ครับ PENTAGON ค้ำประกันราคาขายขั้นต่ำไว้เลยที่ 110 ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม หมายความว่าไง หมายความว่า ต่อให้จีนจะพยายามทุ่มตลาดกดราคาให้ต่ำแค่ไหนเพื่อฆ่า MP Materials ก็ทำไม่ได้ เพราะมีรัฐบาลสหรัฐคอยอุ้มอยู่ เหมือนมีเกราะป้องกันชั้นดีเลยครับ
งั้นเรามาสรุปการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้กันหน่อย ทางซ้ายคือ MP Materials แบบเก่า เป็นบริษัทเหมืองที่มีความเสี่ยงสูงมาก ขึ้นอยู่กับจีนล้วนๆ ส่วนทางขวาคือ MP Materials โฉมใหม่ เป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ของชาติไปแล้ว มีPENTAGON คอยหนุนหลัง เส้นทางสู่กำไรนี่คือชัดเจนมากครับ
แล้วไม่ใช่แค่รัฐบาลนะครับที่เห็นโอกาส บริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ก็ลงมาเล่นด้วย General Motors ก็อยากได้แม่เหล็กไปทำรถ EV Apple ก็อยากได้ไปใส่ในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง นี่คือการยืนยันเลยว่าของเขาดีจริง ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ของรัฐบาลเท่านั้น
แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา เรื่องของ MP Materials เนี่ย มันใหญ่กว่าแค่เรื่องของบริษัทบริษัทเดียวนะครับ แต่มันอาจจะเป็นพิมพ์เขียว เป็นโมเดลใหม่สำหรับอุตสาหกรรมของอเมริกาในอนาคตเลยก็ได้
ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้น ที่เรียกว่า onshoring ครับ แนวคิดมันง่ายๆเลยคือการดึงเอาอุตสาหกรรมที่สำคัญมากๆ กลับมาทำในประเทศตัวเอง จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์อีกต่อไป และ MP Materials ก็คือหัวหอกของยุทธศาสตร์นี้เลยครับ
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่สุดครับ โมเดลของ MP Material เนี่ย มันจะเป็นแค่กรณีพิเศษที่เกิดขึ้นครั้งเดียว หรือว่ามันคือพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตจริง ๆ เราจะได้เห็นรัฐบาลสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้กับอุตสาหกรรมอื่น ๆ อย่างชิปเซมิคอนดักเตอร์หรือไบโอเทคอีกไหมคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามเทคโนโลยีแห่งศตวรรษนี้